เหนื่อยกันนะฮะ ผมเหนื่อยมากเลยนะครับ มีมีน้ำมีน้ำให้ทานไหมฮะ มีน้ำให้ทานไหมครับ ถ้าไม่มีน้ำเปล่าขอน้ำใจก็ได้นะครับ
โอ้โห ไม่มีน้ำใจมีน้ำปลากินไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเค็มเลยที เค็มเลยนะ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ ได้ไหมฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับปกติเวลาดารานะครับเวลาเขาทานน้ำกันเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ เป็นไงฮะ
คนก็จะกรี๊ดกันเพราะว่า ดารา
ผมเคยเห็นพี่โดม
เออทานน้ำแล้วเป็นไง
โอ้โหกรี๊ดกราด
โอ้
ใจเย็นฮะ ผมจำได้ตอนนั้นผมอยู่มปลายโอ้โห
อ่า
แกดื่ม
อ่ะไปเล่าข้างล่างไหม
อ่ะเราก็ปูให้ไงเป็นตัวปู
อ๋อ เออเป็นไงเป็นไงมอปลายไปดูพี่โดม
ก็ รู้สึกจะเป็นห้างที่ไหนสักที่ฮะแกดื่ม เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวฮะ
อ๋อที่นี่ใช้ซิมอะไรทำไมสัญญาณเร็วจังเลยฮะ ทุกคนขำล่วงหน้ากันไปก่อนแล้วนะครับ
สงสัยจะไป ห้าจี แล้วฮะ
เออเออเอาใหม่เอาใหม่
ปล่อยเรื่องผมผ่านไปฮะ
เดี๋ยวรอดูพี่หมีมุกนี้ฮาแน่นอนเอาเรียกว่าเรียกได้ว่าฮาไปถึงสุไหงโกลกกันเลย
อ่ะ โอ้โห
นะครับฮาข้ามกันเลยรับรองว่าลืมนะครับเตรียมตัวคนดีเตรียมตัวให้ดีนะครับเด็กคนนี้ฮามากๆ
ไอ้บ้าอย่าปูงั้นเอง พี่ไม่ใช่มุกนี่พี่เล่าให้ฟัง
อ๋ออ๋อเอาไป
พี่เห็นพี่โดมแกดื่มน้ำ
อ่า
แล้วคือสาวๆนี่กรี๊ดก็เล่าให้ฟังไงพี่ปูปูให้ไง
อ่า อ๋อ
ปูให้แค่นี้แหละ เดี๋ยวนะฮะ แถวนี้มีนกด้วยเหรอครับ
ตอนแรกตอนแรกที่ห้ามบอกว่าจะใส่เสียงแอร์ให้แต่ดังไม่พอ
เออ
ก็นะครับเอาเป็นว่าแค่นี้เลยแล้วกันนะครับนนทนนท์ลาแล้วนะครับ
ใจเย็นฮะ ใจเย็นฮะ
ปกติดาราหล่อๆเวลาเขาทานน้ำกันคนจะกรี๊ดไงอย่างโดมอย่างพี่โดมเขากรี๊ดใช่ไหม
อ่ะอ่ะ อย่างพี่โดมครับ
ผมเวลาทานเนี่ยนะครับก็วันนั้นผมไปทาน
ทานน้ำ
งานหนึ่งเออทานน้ำใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับผมชงนี้กูก็ยากสิครับ <laughs> ก็ไปทานน้ำนะครับเป็นงานแบบเล่นโชว์วัยรุ่นอย่างนี้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับทานแล้วก็เขากรี๊ดใจเลย
อ่ะ ครับผม โอ้โหกรี๊ดคือเราหล่อไง
น้ำหกใส่หัว ทางหน้าเวที ทางหน้าแล้วปากรั่วนะครับปากข้างมันรั่วนะครับ
นะฮะ นี่นี่นี่วันนี้น้ำก็จะหกนะฮะ
เดี๋ยวนะนี่ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับผม เอาว่าขออนุญาตทานน้ำก่อนแล้วกันนะครับถ้าจะกินไม่กินก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับ
ครับ
ฝั่งนู้นนะครับพนักงาน ซี พี นะครับ
ทำไมฮะ
ก้มหน้าปิดตาอายเลยนะครับ ไม่ต้องอายนะครับนี่อายกว่านะครับ
ไอ
สาบานว่าจะไม่เล่นอย่างนี้อีกแล้วนะครับแล้วก็สาบานทุกจังหวัดนะครับกลัวมากระหว่างเดินทางจังหวัดแล้วจะลดความตายกันสักทีนะครับ โอเคร้องเพลงกันต่อดีกว่ายังไหวกันอยู่ไหมครับโคราช